ความพิการเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคของชีวิต
ครับ
แต่เราก็ต้องแก้ไขความอุปสรรคของชีวิตความพิการ ให้เขามีโอกาสในสังคมให้มาก อย่าเหยียดกันในสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่คนละไม้คนละมือกับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมทักษะและศักยภาพของผู้พิการโดยท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาฝากกันติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ตามไปเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งท่านนะครับซึ่งตอนนี้นั่งอยู่กับผมแล้วนะครับท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ ผมอนันต์ดนตรีนะครับ รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ครับ
วันนี้ท่านรองปลัดนะครับได้มีโอกาสมาเป็นประธานในโครงการหน้าต่างแห่งดวงดาวด้วยเป็นยังไงบ้างครับการนี้
คือคำว่าหน้าต่างแห่งดวงดาวเนี่ยหมายความว่า
ครับผม
เราเปิดโอกาสให้น้องๆคนพิการที่ได้เห็นดวงดาวหรือมองถึงอนาคตของตัวเอง
ครับผม
วันนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องศิลปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบำบัดคนพิการด้วยศิลปะเป็นสิ่งที่ดี เด็กที่เป็นออทิสติกเนี่ยมีหลายคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่เขาใช้ศิลปะบำบัด เช่นน้องเสือที่เขาเต้นเห็นไหมครับ วันนี้โครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่ดี เรายินดีที่จะสนับสนุนกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการวันนี้ใช้เงินกองทุนเนี่ยสนับสนุนให้เกิดโครงการนี้มา โดยชมรมผู้ปกครองออทิสติกแห่งประเทศไทย ก็ได้ขอสนับสนุนเงินกองทุนมา เพื่อให้เกิดโครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยในการพัฒนาคนพิการเนี่ยที่สำคัญก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนพิการเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนใช้ชีวิตอย่างปกติได้
ครับผม
ต่อเพิ่มศักยภาพให้คนพิการเนี่ยแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นศักยภาพของคนพิการเหมือนคนทั่วๆไปเพราะเราบอกว่าความพิการเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคของชีวิต
ครับ
แต่เราก็ต้องแก้ไขความอุปสรรคของชีวิตความพิการ เราว่าเรื่องการศึกษาเรื่องการสาธารณสุขเรื่องการอุดหนุนต่างๆเนี่ยนะเรามีกองทุนเนี่ยกองทุนที่เราได้มาจากกฎหมาย พระราชบัญญัติพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยซึ่งให้ผู้ที่ประกอบการเนี่ยมีพนักงาน100คน
อืม
ต้องจ้างคนพิการ1คน ถ้าคุณไม่จ้างคุณต้องจ่ายเงินเข้ากองทุน วันนี้เงินกองทุนเนี่ยก็กลับมาดูแลคนพิการ
ครับ
ให้คนพิการได้มีโอกาสได้เข้าถึงโอกาสสำคัญที่สุดคือโอกาสของคนพิการโอกาสในการศึกษาโอกาสในการที่จะเข้ามาพัฒนาศักยภาพ น้องๆเนี่ยถ้าเขาได้รับการพัฒนาศักยภาพเนี่ยเขาสามารถไปต่อยอดได้เหมือนน้องเสือเขาไปเป็นออกทีวีเป็นพรีเซนเตอร์ได้
อาครับ
เพราะฉะนั้นน้องๆพวกนี้เด็กพิเศษเนี่ยเขาจะมีความพิเศษในเรื่องของ ศิลปะหรือความรู้ความสามารถต่างๆเนี่ย พลังคนพิการเนี่ยก็คือพลังหนึ่งที่เราจะต้องดูแลซึ่งกันและกัน วันนี้เนี่ยเราก็อยากให้คนพิการเนี่ยได้เข้าถึงระบบแรงงานเข้าถึงการจ้างงาน
ครับผม
เข้าถึงทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเมืองเรา มีศูนย์บริการคนพิการทั่วไปเนี่ยซึ่งอยู่ตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีอยู่ตามชมรมคนพิการก็มีในกรุงเทพเนี่ยเรามีตั้ง6แห่งแล้วต่างจังหวัดเนี่ยเรามีหลายแห่งรวมแล้วประมาณ 2,000 กว่าแห่งที่กระจายอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไปติดต่อเรื่องนี้ได้ที่ศูนย์บริการและเข้าไปสู่ของการทำบัตร
อืม
คนพิการซึ่ง ทำที่โรงพยาบาลหรือทำที่พม.ได้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นช่องทางเมื่อท่านเข้ามาสู่ระบบแล้วเนี่ยท่านก็ได้สิทธิ์คนพิการตามพรบทุกเรื่องแล้ววันนี้เนี่ยเรามีโครงการเฉลิมพระเกียรติในหลวงเรามีการมอบอุปกรณ์คนพิการ
ครับ
72,000 ชุดเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ให้คนพิการที่ยังขาดอุปกรณ์ความช่วยเหลือเนี่ยไปติดต่อได้ที่จังหวัดที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือศูนย์บริการคนพิการเนี่ยเพื่อรับ อุปกรณ์ช่วยเหลือความพิการได้นะครับ
มีแนวทางยังไงให้เขามีศักยภาพมีความเข้มแข็งขึ้นในอนาคตครับท่าน
คือองค์กรเนี่ยหนึ่งเนี่ยองค์กรเขาจะต้องรวมตัวกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาจะต้องเป็นปึกแผ่นกันเขาต้องมีความรักความสามัคคีกันในองค์กรและมีผู้นำองค์กรที่โดดเด่นเราพัฒนาทั้งตัวองค์กร
อืม ครับผม
พัฒนาทั้งกิจกรรมขององค์กรพัฒนาที่สิ่งที่องค์กรที่จะให้กับคนพิการที่เป็นสมาชิกองค์กรสำคัญสุดท้ายเนี่ยคนพิการทุกคนต้องได้รับการพัฒนาโดยเฉพาะ
ครับ
เริ่มต้นจากในองค์กรและขยายต่อไปคนพิการทั่วๆไป
ครับ
เราไม่ได้มองว่าเฉพาะออทิสติกเราต้องมองคนพิการทุกประเภทที่มีจิตประเภทตามกฎหมายนั้นเนี่ย เราต้องให้การดูแลแล้วก็ส่งเสริมทั้งหมด เรามีคนพิการ2 ล้านเศษเนี่ยเยอะมากเลยทั้งคนที่จดทะเบียนแล้วและไม่จดทะเบียนก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องคนพิการเนี่ยหรือญาติพี่น้องคนพิการเนี่ยให้นำเข้ามาสู่ระบบมาจดทะเบียนเพราะการจดทะเบียนคนพิการเนี่ยจะได้สิทธิตามกฎหมายมากมาย
ครับผม ครับ
เราจะได้ดูแลกัน คนไทยเนี่ยมันต้องเข้าใจกันแล้วก็บางครั้งเนี่ยผู้ปกครองบางท่านเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะนะไม่พาลูกมาจดทะเบียนก็มี
อืม
มันก็ทำให้ลูกเสียสิทธิ์นะครับอันนี้ก็ต้องพูดกัน
ครับผม
แล้วก็วันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยมีโอกาสเป็นคนพิการได้แม้กระทั่งผมเถอะถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือกับเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้เราไม่เปี้ยเสียขาไปหรือว่าคุณไปโดนรถชนแขนขาขาดเนี่ยคุณก็จะเป็นคนพิการแล้วคุณจะคิดว่าวันนี้คุณแข็งแรงแต่อนาคตคุณเป็นคนพิการได้เราต้องไม่
อืม ครับ อืม
หมิ่นกันแหละต้องถือว่าคนพิการทุกคนก็เป็นประชาชนคนไทยเป็นพี่น้องคนไทยเหมือนกัน
ช่วงท้ายผมอยากให้ท่านรองปลัดนะครับได้ฝากถึงบุคคลซึ่งเป็นผู้พิการนะครับว่าทางกระทรวงจะสร้างความมั่นใจให้เขารู้สึกว่าเราจะดูแลเขาอย่างทั่วถึง
อยากจะให้พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าเราพบเห็นคนพิการหรือเรามีญาติเป็นคนพิการหรือในชุมชนเรามีคนพิการเนี่ยเราก็ให้ความช่วยเหลือดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้คนพิการเนี่ยให้เขามีโอกาสในสังคมให้มากอย่าเหยียดกันในสังคมนะครับเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนไทยเหมือนกันรักกันแม้คนพิการก็คือคนไทยด้วยกัน
ครับ
นะครับอยากให้มีทัศนคติที่ดีต่อคนพิการครับ
ใครที่มีครอบครัวมีน้องๆมีคุณพ่อคุณแม่ที่พิการเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องแล้วคุณจะได้รับสิทธิต่างๆตามกฎหมายนะครับวันนี้ขอบคุณท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านอนันต์ตรีอย่างสูงที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้ขอบคุณท่านด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ พลังคนพิการเนี่ยก็คือพลังหนึ่งที่เราจะต้องดูแลซึ่งกันและกันเป็นพี่น้องคนไทยเหมือนกัน